กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม บัดนี้ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ ยี่สิบสี่ ข้าพเจ้านางคูณทิพย์ ภู่เจริญ รหัส สองเจ็ดหนึ่ง ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ และบทสวดมนต์อย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ บทที่สอง บทสวดพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุตโต คุเนหิทะระมาโนทานิ ปาระมิหิจทิสติ ยาวะชีวัง อหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปุเชมิ รัตนะตยังธัมมังจารามิโสโสตินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกะวาเลสุ อัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขะโมคคัง สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขะตะระตะเตจันตะลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเมตลุวนะคะหาเน เคหวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชละถะละวิสเม ยักขะคันทัพพนาคา ตินทันตาสันติเกยังมุนิวะละ วะจะนางสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสะ วนกาโรอยัมภทันตา ธัมมัสสะนวกาโรอยัมภทันตา ธัมมัสสะวนกาโรอยัมภทันตา บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะสุติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะสุติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะสุติเมโหนตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติ รัตนังรัตนะตนะยะวะหัง สัมมาสัมโมสริจะ ตะวัตถุวิเศษภูตัง อัญญาอัญโยยายายุตตะคุณโยคะวะสัพ ปะวัตตัง อสุมิตยัมหิปิตเทวยะถาติทันเต เอกังวินาตติทะเลสมะสัมภเวนะ โลเกกถาจิจะจิเลนจะปาตุภูตังคัมภีระ ญาณวิสยังอติทุตถสัทธัง วินยูหิปันทิตะชเนหิ วิชัยยรูปัง โลกัมหิเกหิจิกถันจุปลัพพนียัง เกสันจิสุทธุวิธิตังคุณกายตายะ นาเมหิเยวชนะตายะสุ วิสุตัมปิ สมุตปัสสตังมนสิสุทธปัสสาทธานัง ปุญญติกานมัสสมุตตมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขสรนังคตานัง ปูชาละเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสัจฉิเกยายุปนิสยทัง สัมมากิเลสมะละโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวนียัง ปาเนหิจาปิสรนังขมนียะเมวะ ตัสมาหิตังติระตนังสรนังคตัมหะ ละ ละจินทิวังขณะเนสุ นมัสสมานา ปูเชมะจาปิสสะตังจุปสันตะจิตตาตัทธาปุ ตัทธานุปริจริยาสทารตาจะปุญเยนะตัทธสุขเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจัสสะทา ปิสุวัติโหนตุ โยเจทะธัมมวิ นะยัมปิปมานะภูโตโลกุตลาภิสมะ โยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยจะยายะอยัมปิโหนตุวัตถุ ตะเยปริจิโตปุสะ ปุสุปสาทกาโร บทที่แปด นมัส การสิทธิคาถา โยจักขุมาโหหะ มลาปกัตโทสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโต มาลัสสะปัสสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิ โลกัสสนาทันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมช ทะโชโยวิยะตัสสะสัตถุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นินญานิโกธัมมะทรัสสะธารีสาตาวโหสันติกโรสุกินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปะทารังอุปสันตะทานังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมะเสนาสุขตานุโพโยโลกัสสะปาปุปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันติ นิโยชโกจะ สวาคาตธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธัง สมัสสีลทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆสังฆสาปิวิสุทธสิศีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัตถัสสะรัตนตายัสสะสาธุกังนะโมโอมะกาติตัสสะตัสสะวัตถุ ยัสสะปิ นะโมกาลัมปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัฏฐวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทานะโมกาลัสสะเตเชนะวิธิมหิ โหมิเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมะยังภควาสักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสเมงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัฏฐโขจตุนังสุทธาวาสกา ยิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมห ตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัจจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อาถาโคตาเทวตาเสยถาปินามะพลวา ปุริโสสัมมัชชิตังวาพาหังปัสสาเลยะปัสสาลิตังวาพาหัง สัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุ อันตระหิติภควโตอุระโตปาตุระหังสุ อะถะโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมัตตังอัตถังสุ เอกมัตตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคะตัมหะอิมัง ธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติ อะถะโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตันตะภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะ มะกังสุสารถีวะเนตตานิคะเหตวาอินทิยานิรักขันติปันทิตาติอะถะโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวา ขีมัง เชตวาป สีคัง ปะลีคัง อินทะขีลังโอหัจจะมะ มะเมชา เตจลันติ สุทาวิมลาจักขุมะจักขุมัตตาสุทันตาสุสูนาคาติอะถะโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิสันติอปายะภูมิงปหายะมานุสาเหเทหังเทวกายังปริปูเรสิตันติติอะถะโคภควาภิกขุอามันเตสิเยปุยเยนะภิกขเวทัสสสุโลกะธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุง อตีตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตะปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตา ภวิสสันติ เสยยะถาปิไมหังเอตะละหิอาจิกิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตตยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ เทสิตามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถะสาธุกังมนสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัสโสสุงภควาเอตะทะโวจะ สิโลกะมนุสกัสสามิ ยัตถะภุมมา ตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพรังปหิตตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสัตดีนาโล หะหังสาภิสัมพุโน โอทาตมะ นะสาสุทธาวิปะสันนมะนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิละวัฏเว ตะโตอมันตยิสัตถาสาวเกสาสเนละเต เทวกยาภิกันตาเตวิชนาถภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเอสัม ปาตุละหุยานังอมนุสสา นะทัสสนังอเปเกสัตตะมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสัตตเลงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทสุงอเปเกนันตะมัทธคุงทิสาสภาปุตาอหุงตัญจะสพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัตถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชนาถภิกขโวเยวหังกิตตยิสามิคิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยะขาภุมมากาปิละวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานัง ชะสหัสสาเหมะวตายะขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานัง สาตาคีลาติสหัสสายะขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานังอิเจเตโสละสะสหัสสายะขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานัง เวสามิตาปัจจสัตตายะขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานัง คุมพิโลราชคะหิโกเวปุลสะนิเวสนังพิญโยนังสัตตสหัสสังยะขานังปริ ปยิลุปาสติ ภูมิพิโลราชาคะหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตะลัทโทปัสสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสติโสปุนตปิตัสสะภะหะโวอิทะนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสติโน โมทมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุธโหตัปปัสสาสติกุมภาทานังอธิปติมหาราชายสติโสปุนตปิตัสสะภะหะโวอิทะนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโคปัสสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุนตปิตัสสะภะหะโวอิทะนามามหาภลาทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปัสสาสติยะคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุนตปิตัสสะภะหะโวอิทะนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริ ปุริมาทิสังทะตะลัทโททักขิเนนะวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจรุจตุโรทิสา พันทัตละมานาอัทังสุวเนกปิละวัตเว เตสามายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสทา มายากุเวกุเวนทุเวเนนทุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกมะเสโทจะกินุคันทุนิคันทุจะปนาโทอุปมัจโจจะเทวสุตโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันทโพมโหราชาชโนสโพ อิทิ อาคูปัญจ อาคูปัญจสิโคเจวะ ติมพะรูสิริยวัชสาเอเตจันเยจราชโนคันธภาสหราชุปิโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูนาภ สานาคาเวสาลาสหัสตัจจกา กัมพลัสสตะลาอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทัตตะลัทธาจะ อาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุจจักคู วิสุทธจักคูเวหายสาเนวนะมัชฌะปัตตา จิตตาสุปันนาอิติเตสะนามังอภัยันตทานาคราชา นะมาสิ สุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุป ทะยันตา นาคาสุปนาสารณมะ กังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตะโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาวิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนะมูจีสหะสตัญจะภลิปุนตานังสัพเพเวโรจนามกา สันในหิตวาภริงเสนางลาหุพัทธมุปาขมุง สมโยธานิ ภัททันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโย ตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนะนัตตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมา จันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวาสโวเสโทสักโกปาคะปุรินทโท ทัสเสเตทัสทากายาสเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิขาลิวะ อริ ถกาจโลชาจะอุมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอาจุตาจะอเนชกา สุริยะลุจิลาอาคูอาคูวาสะ วเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสมา นามหาสมานามมานุสามนุสุตตมา ขิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อัฏฐาคูหะทโยเทวาเย จะ โรหิตวาสิโน ปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกามะ มะ <coughs> สุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคะนาสาสหะโอทาตะไคหา ปาโมกขาอาคูเมเทวาวิจักขณา สทามันตาหาระคชามิสกาจะยสัสสิโน ทะนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนะนัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาอภิกมุงภิกขุนัง สมิติงวะนัง <coughs> เคมิยาตุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามะเสฏฐาโชตินามาจะอาสวะ นิมานรติโนอาคู <coughs> อาทคูปละนิมิตา ทะเสเตทัสทากายาสเพนะนัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกมุงภิกขุนัง สมิติงวะนัง สัทเทเตเทวะ <coughs> นิกายาสเพนะนัตตวันนิโน <coughs> นามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสถิตาสหะปวุฒชาติมะขีลัง <coughs> โอคตินะมนาสวัง ทะเขโมคะตะรังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุภมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะ สันนังกุมาโลติโสจะโสปะคะสมิติงวะนัง สหัสพัมมโลกานังมหาพัมมาพิติพิติรติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทะเสถะทะเสถะ อิสลาอาคูปเจก ปเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัชชะโตอาคาหาลิโตปริวาลิโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพามะเก มาละเสนาอภิกัมมิปัสสะกัหัสสะมันทิยัง เอถะ คันหัถะพันธะถะราเกนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวาเลถะมาโวมุจิตตะโกจินัง อิติตัถะมหาเสโนกัหะเสนังอเปสยิ ปานินาตะละมาหัจจะ สลังกตวานะเพระวัง ยะถาปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโตอัสยังวเส ตัญจะสพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัตถาสาวเกสัสเนละเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะ มะกะรุง สุตวาพุทธสาสนัง วีตราเคหิปกามุงเนสังโรมัมปิ อิชยุง สัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนนุสา ตาติ